ผมกลับให้ความสนใจเหรียญที่ชื่อว่า Lady หรือ Melody นะครับ ค่อนข้าง สนใจมาก เพราะว่าข่าวเนี่ย ก็คล้ายๆกับ PEPE เลย นะครับ มีส่วนคล้ายส่วนต่างอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Melody หรือตัวย่อว่า Lady นะครับ ผมอ่านประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ มันมีผู้ถือเนี่ย 3 อันดับแรก ถูกแบ็คลิสต์นะครับ เป็นธงแดงเลยนะครับ ขึ้นบัญชีดำ คล้ายๆอะไรรู้ไหม PEPE นะครับ ขึ้นธงแดงยังไง ราคามันก็ขึ้นไป เพราะเจ้าของก็คือเจ้าของใช่ไหมนะครับ แต่เขาก็สร้างข่าวฝัดขึ้นมานะครับ ช่วงนี้ เหรียญเนี้ยถ้าเกิดย่อ ผมต้องเก็บไว้อย่างน้อยสัก10 ดอลลาร์นะครับเผื่อถูกหวย นะ เพราะว่าเก็บรอบแรกคงเก็บไม่ทันหรอกนะครับ เหรียญนี้มัน สร้างขึ้น 1 ชั่วโมงก่อนที่อีลอน มัสก์จะทวิตอ่ะ ใครจะไปเก็บทันนะครับตอนนี้มันมีให้เราเก็บตามกระดานแล้วนะครับ ช่วงนี้เหรียญต้นน้ำอะไร อย่าเพิ่งไปเก็บนอกกระดาน นะครับ มันจะมีปัญหานะ เราก็เห็นแล้วปัญหามาหลายตัวนะครับ แล้วหลายคนก็กาวกันเองอ่ะนะครับ ในกลุ่ม ลงไป500 ดอล600 ดอลอะไรอย่างนี้ ไม่ควรจะลงเกิน100 ดอล นะครับ ยกเว้นค่าแก๊สของ Uniswap แพงอะนะ ต้องทำใจนะครับ เอาแหละนะครับ เหรียญ Lady ตัวนี้ นะครับ ผู้ถือโทเค็น10 อันดับแรกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ สิ่งที่น่าตกใจมีการครอบครองถึง ประมาณ 180,000 ล้านล้าน ประมาณ 180 ล้านล้าน Lady ตัวนี้นะครับ เท่ากับประมาณ 20.3% ของอุปทานทั้งหมดในจำนวนนี้ ผู้ถือรายใหญ่ที่สุดนะครับ 3 อันดับแรกถูกเพิ่มบัญชีดำ นะครับ ไม่รู้ก็อีลอน มัสก์หรือเปล่า ฉะนั้น DWF Lab นะครับ ก็ถือครอง Lady เนี่ยนะครับ อย่างมีนัยสำคัญที่ 30.7 ล้านล้าน คิดเป็น 3.5% ของอุปทานทั้งหมด ที่น่าสนใจคือ 1 ในบัญชีดำระบุว่าเป็น คนคนนั้นนะครับ ที่เคยถูกขึ้นบัญชีดำใน PEPE อันนี้แหละเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกันว่า Lady อาจจะมีการปั่นในระยะสั้น นะครับ เห็นไหม เพราะว่า PEPE ก็ข่าวก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ที่มาจาก Look on Chain นะ ใน Twitter วันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2023 คือ ไม่ต้องอะไรมาก อย่าเกิน100 ดอลเก็บเอาไว้สัก10 ดอลลาร์อย่างน้อยนะครับ แล้วก็มีอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ มาจาก Look on Chain นะครับ DFL Lab นะครับ สตาร์ทอัพที่ระบุว่าวาฬ พวกนี้กลุ่มพวกนี้เป็นวาฬของมีเหรียญมีมตัวนี้นะครับ ที่เป็นรายใหญ่ที่ มี Lady เนี่ยจำนวนประมาณอย่างน้อยแสนโทเค็นนะครับ หรือมูลค่าประมาณ 1 เซน ไปยัง ที่อยู่ของ OKX นะครับ ฉะนั้นตามการคาดเดาของผู้ให้บริการด้านวิเคราะห์ของคริปโตนะครับ การโอน DWF เนี่ย น่าจะเป็นธุรกรรมนะครับ ที่มีการทดสอบก่อนที่จะผ่านโทเค็นของ Lady นะครับ ตัวนี้ในการแลกเปลี่ยนการฝากเงินบน OKX นั่นเองนะครับ อาจมีความหมายนัยยะสำคัญว่าสกุลเงินดิจิตอลตัวนี้ เนื่องจากเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ช่องทางหลักกับผู้ใช้มักจะเททิ้งสกุลเงินดิจิตอลของตนนั่นเองนะครับ ก็การโอนเงินก็ประมาณ 100,000 ดอลลาร์นะครับแสน Lady นะครับ หรือประมาณ 0.01 ดอลนะครับ ไปอยู่ที่กระเป๋าของ OKX อันนี้ข้อมูลจาก Look on Chain นะครับ เขาก็เดาอะนะครับว่าเหรียญมีมตัวนี้มีวาฬถือไว้ ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ อย่างน้อยก็ เราก็พอรู้แล้วนะ ก็มี Elon Musk นะครับ แล้วก็มี DEWF Lab นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ถือ Lady ไว้เป็นจำนวนเยอะ ฉะนั้นจะถูกเททิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับ เขาก็เตือนไว้ แต่ ส่วนตัวผมอะสนใจนะ ถ้าข่าวเสียมาอย่างนี้ หรือข่าวแย่มาอย่างนี้ ควรจะมีช้อนไว้นะครับ สักไม้หนึ่ง เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้เกี่ยวกับเหรียญ Lady นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ มีความสอดคล้องอะไรกับ PEPE พอสมควรนะครับ เราก็เป็นเหรียญที่น่าจะเก็บไว้สักหน่อยแหละนะครับ เห็นก็ราคาก็ดี นะครับ ก็น่าจะประมาณ0 ประมาณ 0 6 ตัว 7 ตัวนะครับ ตอนนี้ 07 ตัว แล้วก็อยู่ที่ 9,984 ดอลนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเทกลับไปที่ประมาณ 0 07 ตัวประมาณ 6,000 หรือ 5,000 เนี่ยแหละ หรือถอยไปถึง 3,000 นะครับ ก็น่าจะเป็นราคาที่ดีนะครับ เหมือนกับ PEPE ที่พอมาอยู่ราคาเนี้ยเราก็ถอยไปนะครับ เราก็กลับขึ้นมาอีก นะ ก็น่าสนใจนะครับ ที่จะช้อนเอาไว้นะ สัก10 ดอลลาร์นะครับ อย่าไปอะไรมากกับมันนะ เหรียญต้นน้ำพวกนี้นะครับ สู้ๆนะครับ ผมก็คิดว่าทุกคนสามารถต่อสู้กับสถานการณ์แบบนี้ได้ โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือ LINE กลุ่ม เรามีกลุ่ม PEPE นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Lady จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก xt.com เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ Volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน xt.com และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้รายได้เสริมนะครับ คือได้ USDT เพิ่มนะครับ เพื่อจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน xt.com เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมแชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน xt.com อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ